นะครับยามเช้า บรรยากาศยามเช้าแสงตะวันกำลังสอดแสงขึ้นมา ลุงนันก็จะพา หลาน มาขายของนะฮะตามหมู่บ้านชนบทของเรานี่เองนะครับ ตอนนี้ก็มาดูที่เราจะไปขาย ของประเทศอะไรประเทศ ผักนะครับ ผักตามหมู่บ้านตาม ชนบทนะครับ ตอนนี้ลุงนันก็จะพามาดูนะฮะ หลานสาว <laughs> วันนี้จะไปขายอะไรคะ
หนูเดินขายเอง
หนูขายอะไรครับวันนี้
ไม่
อะไรครับอันนี้นะฮะรถ เป็นผักนะฮะเป็นลุยเป็นไอ้กระหล่ำหัว อันนี้เป็นพวกลุยนะครับ ลุย นี้เป็นพวกแตงครับนะฮะ ลุงนันจะพาไปขายตาม บ้าน ให้กับ ชาวบ้านนะฮะ ได้ รับประทาน หนูไปขายอะไรครับวันนี้ หนูจะไปขายอะไรคะ
จะไปขายผลไม้
นะครับนะฮะตอนนี้ลุงนันก็จะไปขายของ พร้อมกับหลานสาว อ้าวเยี่ยม ขายของกันเร็ว ไปขายให้ชาวบ้าน
ขายของให้ชาวบ้าน
10 บาทจ้า10 บาท
ขายกันถูกๆ10 บาทขาย
แตงใหญ่
ถูกๆแตงตำแตงนั่น
แตงแค่นี้ดีวะ
10 บาททุกอย่างขายกันถูกๆว่าไงจ๊ะ
อันนี้ก็อยาก
วันนี้พาหลานสาวมาขายของ
อุดหนุนพี่ชายช่วยอุดหนุนพี่ชาย
ได้
สองคนสามแขนเลยอ่ะ
ขอบคุณมากนะครับที่อุดหนุนนะครับ
จ้า
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวรถมามานี่เลย
บรรยากาศในช่วงเช้านะครับบรรยากาศเราก็พามา ขายของตามหมู่บ้านนะครับ
พี่ชายแม่หวิวงาช้างเอง
บรรยากาศยามเช้าก็มาขายของตามหมู่บ้านเรานะครับ เลาะขายไปเรื่อยๆว่าไงจ๊ะซื้ออะไรคะ
โอ้แตงทำไมลูกใหญ่จังเลย
แตงยำแตงยำแตงนะแตงอ่อนนะไม่แก่แตงอ่อน แตงอ่อน
อันนี้10 บาท
10 บาททุกอย่างครับ วันนี้พาหลานสาวมาขายตามหมู่บ้านตามชนบทนะครับ
สวยจังเลยอ่ะ
มาดูบรรยากาศนะครับ ยามเช้านะครับ ลุงนันจะพามาเที่ยวชม บรรยากาศยามเช้า
อ้าวหลานสาวสวย
ลูกสาวเก็บตังค์
เก็บตังค่ะ
เก็บตังค์ค่ะขอบคุณดิลูกขอบคุณดิ
เออโหหลานสาวเจ๊แป๊วที่สวยจังเลย
ขอบคุณมากนะครับ หนุน
เออ
ขอบคุณ ครับยามเช้านี้เราก็จะพามาขายของตามหมู่บ้านตาม ชนบทนะครับ ก็มาดูหมู่บ้าน การอยู่การกินยังไงช่วงเช้านี่เขาก็ ออกทำมาหากินกันหมดนะครับเช้าก็ไปขึ้นมะขามกันนะครับ เราก็จะพามาชมบรรยากาศทางบ้าน ครับบ้านเก่าๆนะครับ บรรยากาศทางบ้านนะฮะ มาถ่ายทำ ครับบรรยากาศ ของชนบทของเรานะทางหมู่บ้าน ช่างสวยงาม นะครับตอนนี้ก็ มาซื้อของกันเร็วขายเร็ว10 บาท10 บาทจ้า10 บาท ขายกันถูกๆ10 บาทครับ10 บาท มา 10 บาทมา เจ๊เกตมาเร็ว10 บาท10 บาท แตง ลูกใหญ่ๆถุงใหญ่ๆมา กะหล่ำแตง10 บาท
เฮ้ย
เดี๋ยวพูดดิเฉพาะ คลิปถ่ายคลิปลงคลิป มา10 บาท เลือกดูชมดู มีแตงมีอุ้ยกะหล่ำ
เอาแตงเอาแตง เอาแตงสองถุงพอ
เอายาม เช้าได้บรรยากาศดีๆขายกันไม่แพงขายกันถูกๆ10 บาท10 บาท
นี่ก็จะดีได้ทีว่าโอ้เบื่อ
เดี๋ยวต้องช่วยพอมาตอนให้20 บาทไหม เห็นไหม อะไรนะ เอาขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆก่อนขอบคุณนะ ยกมือ เราก็จะมาชมตามบ้านนะครับ เดินพาชมก่อน ตามชนตามบ้านนะฮะ บ้านชนบท
ถ่ายไปให้พวกญาติเราดู
บ้านตามชนบทนะครับไปดูบรรยากาศตามชนบท เราสวยงาม เป็นธรรมชาติของบ้าน นอกครับบรรยากาศช่างสวยงดงาม พามาเลาะมาชมกันนะครับ บรรยากาศ ทิวทัศน์ อากาศช่างสวยงามเหลือเกินธรรมชาติ แล้วก็มีทั้งบ้านใหม่และบ้าน เก่านะครับ
นี่ไงชื่อแตงลุงนันเน่เน่เน่ชื่อแตงลุงนันเน่
ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆ
ช่วยกันอุดหนุนบ้านเราคนบ้านเรา
ใครอยากจะมาอุดหนุนร้าน คุณป้าชวีก็เข้ามาเลยครับซอย1นะครับขายของเบ็ดเตล็ดนะครับขายพวก อาหารแห้งนะครับ ขายให้พวกชาวบ้านฮะ บรรยากาศยามเช้านะฮะ ดีมากเลยครับ ตามชนบท มีภูเขาสวยสวย ต้นไม้เป็นธรรมชาตินะฮะ แสงอาทิตย์ก็เริ่มสอดส่องมานะครับบรรยากาศช่างสวยงาม นั้นก็จะพาเดิน ชมก่อนนะครับขายของด้วย ชมธรรมชาติไปด้วยนะครับ
แม่ค้าใส่มงกุฎ
เอาละครับ แม่ค้าก็อุดหนุนเอาลุย
มงกุฎ
กี่ถุง
โอ้ยถุงเดียวก็พอแล้วพี่นันกระหล่ำดอกก็ถุงนึง
ทำดอกถุงนึง
ตังมาจ่ายตังค์ไปที่20 บาท
โอ้ยามเช้านี่กินข้าวกันน่าอร่อยเนาะ น่าอร่อยมีข้าวก็อะไรล่ะ เดี๋ยวโชว์หน่อยดิโชว์ข้าวหน่อยดิโอ้ย โชว์ข้าวหน่อยวันนี้เดี๋ยวก่อนนะ เอาตังค์อีกแล้วดับตังค์อย่างเดียวเลยวันนี้เช้านี้
หัวล่อ
ขายของ
หลานสาวหัวเราะ
ขำว่ะ
เราจะพามาดู
เอาตังค์ไว้ในหมดว่าปูเองอ่ะ
จะพามาดูบรรยากาศนะของชาวบ้านชนบทนะตอนนี้ยามเช้าก็กำลังทานข้าวกันนะครับ
ฮะ
ดูขอดูกับข้าวหน่อยได้มีอะไรบ้างโอ้โหน่ากินจังเลยเนาะ
เป๊ะเป๊ะเจ๋เลย
แกงเอาไหว ไม่กินอะไร
นี่ฮะก็มีความสุขนะชาวบ้านอยู่ตามชนบทเราก็อย่างนี้นะครับ บางทีเช้ามาก็ออกทำงานกันหมดนะฮะ ออกทำงานกันหมดไม่มีใครอยู่ตอนนี้ช่วงยังเช้าอยู่ก็ยังอยู่ กันนะฮะตอนนี้ก็ทานข้าวเช้าอยู่นะครับ ผมก็นำ ผักมาขายให้นะครับ
ใครแม่มาจากไหนคะพี่นัน
อ๋อลูกสะใภ้เอามาให้ ขาย
อ๋อลูกสะใภ้ก็ไม่ได้พอปู่อยู่ว่างเลยเนาะ
มาให้อยู่ว่างบอกขายได้จะได้เอาสตังค์ไว้ซื้อขนมให้หลานกิน
อืม
อันนี้ก็มาก็
พ่อปู่ก็หาจริงๆพ่อปู่เนี่ย
หาจริงๆหาให้หลานกินจะหายใครแล้วไม่ได้ พามาขายของหลานสาว
กินข้าวยังอาเกต
แล้วครับก็ขอขอบคุณนะครับที่อุดหนุน
ใบหน้าไม่เบิกไม่บาน
ผมจะไปขายข้างหน้าต่อนะครับ
กาแฟไหมล่ะพ่อค้า
ตามหมู่บ้านตามชนบทตอนนี้มาชมนะครับ หมู่บ้าน
เอ้ยแล้วแกถ่ายไปไหนเนี่ยไปหาเงินไง
โบราณ ช่างบรรยากาศยามเช้าช่างสวยงามเหลือเกินนะครับ มาดูธรรมชาติของ บ้านนอกเรานะครับ เราจะพามาชมนะครับ ครับครับขอบคุณครับ
อะไรของมึงอ่ะ
มีแตงมีกระหล่ำมีลุยพี่
ขายเป็นไง
เดี๋ยวก่อน
ไอ้มีตัง
ซื้ออะไรครับ
เอา ลุยมาไป
ลุย
ลุยก็กระหล่ำมันอ่ะ
เอาลุยก็กระหล่ำ แม่มาอะไร
แกก็ถ่ายไปคอยฉันมั่งเลยสองขาสองแขนเนี่ย
พูด
นี่ก็บีบคอพอคาเลยโอ้ยปวดขาปวดคอ
มาเลือกเอาแม่มาเลือกเอา
เอาอะไรพี่เลีย
มาเลือกเอามาเลือกเอามาดูกระหล่ำดูอะไรเลือกเอา
ดอกเท่าไหร่นะ
10 บาททุกอย่างพี่
5 บาททุกอย่าง
10 บาททุกอย่าง
เออทำไมขายถูกวะน่ะ เอาอะไรพี่เลีย
ไอ้รู้อะไรเนี่ย
ขายถูกๆครับช่วงนี้นะครับ
กะลุยเอาลุยเอาลุยหัว
เตะกล้องให้ได้หมาเฮ้ย
แตงยังมีว่ะแตงมันไปซื้อมาจากบ้านยี่เพนแล้ววันนั้นไม่มีแตงกูว่าโอ้ไอ้นั้นมันไม่เอาแตงมา
ไอมีตัง
ว่าให้ไอ้นั้นเอายาแก้ปวดท้องมาขายกูมั่งแมวมา
โอ้ไม่บอกกับพี่เดี๋ยวจะเอามาให้ไม่ต้องไม่ซื้อแล้ว
เนี่ยกูจะตายอยู่เนี่ยหมอมันให้ยาอะไรมาไม่รู้เม็ดนิดอ่ะแต่มาแผงเดียวหายเราก็ไม่รู้
หนูจะไปไหนคะ ฮะ
อะไร เอาไอ้กระหล่ำไอ้หัวที่จ๊ะ
ซื้อ อะไรกระหล่ำ แกก็ไม่หากระหล่ำ ซื้ออะไรซื้อให้อีโกน่า ไม่ใช่คนกินนะเนี่ย เหลือจากอีกคนหน้าข้างในแล้วคนหนึ่งกิน หายแต่ได้ยุติทำเวรทำกรรมมาซื้อทุกซื้อเรื่อยเลยเนี่ยผักกาด
96อะแม่งออก97อะ
หวยไข่ จุดธูป9976ซื้อไม่ได้เอาเล่น
โอ้ฉันก็ฟัน
เล่นได้สามตัว
แต่ก็ไม่ได้ตัดเล่นอีกว่ะไม่เล่นสองตัวเล่นสามตัว
นั่งนั่งดีๆที่แม่ค้านั่งดีๆ เดี๋ยวออกคลิปนั่งดี
เฮ้ยจะตังก็เทไม่ออกว่าที
ๆ แม่ค้า
ซื้อ96แม่นออก97ซื้อยายกรนั้นน่ะ
ดูธรรมชาตินะช่างสวยงามเหลือเกิน มีสาวๆนั่งกันเต็มไปหมดช่วงเช้าเนี่ยนะฮะยังไม่ได้ออกทำงานกัน บางคนก็ออกไม่ไหวแก่แล้วเนาะ
แก่แล้วขาเดินไม่ได้
ขาเดินไม่ได้
30 บาทเนาะ
30 บาทขอบคุณมากครับ
แตงยังอยู่อ่ะ วันนั้นกูยังว่าโอ้ยนั่นมึงเนี่ยแตงมาไม่ใช่เตยไปตลาดมันก็ไม่ค่อยอยากจะไปมันบอกมันอายเขาไม่อยากไป ตลาด อ๋อ นู้นต้องถามคนนี้ต้องถาม ถาม แม่น้ำอยู่ไหน อยู่บ้านไม่อยู่บ้าน
ตอนนี้ก็ใกล้หมดแล้วนะครับใกล้จะหมดแล้ว เหลืออีกไม่เท่าไหร่ก็หมดแล้วครับ
ไม่กินไม่อยาก
อย่าลืมเด้อ เจ๊ เจ๊ ยายนะตามยาย ส่งเท่าไหร่อ่ะ
50 บาท
50 บาทไม่น่ามันลอกเลย
แล้วไปลอกทำไม
ก็ลอกเลยมันไม่สวย
ก็ต้องส่งเป็นถุงมาสิ
อันนี้มัน ขายไหมเนี่ย อย่างนี้มันขาย
แตงเยอะ
แตงสวย อยู่ที่บ้านอันนี้มาให้ดูสวย
มีถุงมาเลย
ส่งโลละ8 บาทอะ ลอกแล้ว
เอานี้ก็ได้เป็นถุงก็ได้เนี่ย
ฮะ
เอานี้ก็ได้
8 บาท เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายเลยนะถ่ายลง YouTube วันนั้นหลานลบออกหมดเลย ไปเอาวางตั้งไว้ลบทิ้งหมดเลย
ถ่ายลงยูทูบ
ตอนนี้ผมก็ นำผักมาขายบ้านผู้ใหญ่นะครับ ผู้ใหญ่ก็ช่วยอุดหนุน นะครับร้านค้านะครับ ใครอยากจะมาซื้อข้าวซื้อของก็ขอเชิญเลยครับ บ้านผู้ใหญ่นะร้านผู้ใหญ่บ้านนะครับ หมู่ที่ 23มีของขาย เยอะแยะนะครับนะตอนนี้ พวกผู้ช่วยไม่ได้อยู่ว่างนะครับทำงานนะเนี่ยทำงานอย่างเดียวนะครับ ผู้ช่วยหมู่ 23ผู้ใหญ่หมู่ 23วันนี้ผู้ใหญ่ได้ออกประชุมอีกแล้ว บรรยากาศนะครับผมจะให้ชมบรรยากาศในร้าน ร้านผู้ใหญ่บ้านหมู่ 23นะครับ ของ ช่างสวยงามนะครับนะ เป็นร้านของชุมชนในหมู่บ้านหมู่ 23นะฮะ อ้าวเถ้าแก่ทำไรเถ้าแก่
เล่นเกมครับ
เถ้าแก่เล่นเกม <laughs> เถ้าแก่เล่นเกม
ขายพ่อค้าแนะนำพ่อค้าปลาทูหน่อย
ว่าไงครับส่งอะไรครับ
ขายปลาทูครับ
อ๋อมาขายปลาทูแล้วครับ ขายส่งให้ผู้ใหญ่เลยครับ อ๋อครับก็ คนเรานะชีวิตเราก็ต้องหากินอย่างนี้นะครับ ดิ้นรนต่อ ไป รายได้ฮะไม่ได้นิดก็ได้มากก็ยังดีครับ นะ บรรยากาศนะยามเช้านี่ช่างสวยงามเหลือเกินนะครับ เราจะพาดูบรรยากาศนะตามบ้าน เก่าๆของเรานะครับนะตามที่ยังอนุรักษ์กันอยู่ยังไม่ได้ เปลี่ยนแปลง เอาทำอะไร หยุด หยุด หมากัดเปล่า